ขอบคุณครับที่มาติดตามรับชมครับ เอฟ ซี แฟนคลับ อาจารย์พรมงคล กับเพชรศิลาครับตอนนี้ก็ กำลังทำการวิ่งลดน้ำหนักอยู่ครับน้องเพชรศิลา วออุรุชาครับลูกศิษย์ของเสี่ยฟิว แล้วก็อาจารย์พรมงคลครับวันนี้ก็ควบคุมดูแลครับ ดูแลน้องมาที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ เพื่อทำการแข่งขันครับเย็นนี้ครับ เอฟ ซี แฟนคลับครับอย่าลืมติดตามนะครับ เพชรศิลาก็มาชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบหกจุดสี่ ครับลดจุดสี่ ส่วนคู่ชกครับโชคพันล้านก็มา หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสี่ ครับลดจุดสี่ครับ เราไปพูดคุยกับน้องชายก่อน ตอนนี้เป็นยังไงครับน้องชายสวัสดีครับ
ครับ
เป็นไงวันนี้
ก็ น้ำหนักมาสบายสบายครับ
มาเกินเท่าไหร่ครับน้องชาย
ปอนจุดสี่ครับ
หนึ่งจุดสี่ เป็นไงเที่ยวนี้ทำการฟิตซ้อม
ก็สามสี่อาทิตย์ได้ครับ
เห็นพี่โชคพันล้านหรือปังตอเป็นไงเป็นมวยยังไงบ้างครับศึกษามา
มวยเข่าครับดุดันครับ
อืม แล้วเราเป็นมวยอะไร
ฝีมือครับ
ที่เราศึกษามาคิดว่าพี่เขาเก่งไหม
เก่งครับ
เก่ง
ครับ
ลูกไหนที่เขาเก่งครับ
ก็จะมีลูกคล้องคอครับ
อืมลูกของคอ
คอตีครับ
และลูกนี้เราศึกษาการตั้งรับอย่างไร
ก็ต่อยตามวันชัยน้อยครับ
อืมศึกษามา อย่างละเอียดเลย อาจารย์พรมงคล แนะวิธีอะไรให้เราบ้าง
ก็ลูกแก้ลูก นะครับลูกแก้ลูกดักลูก
อืม อื
ดักลูกนะครับ
ม อืมแล้วมีใครเป็นคู่ปั้มคู่ซ้อมให้มั่งครับน้องชาย
ก็เนื้อศิลาครับแล้วก็ฉลามดำชายทนแล้วก็มีอาจารย์พรมงคลครับ
อืม อืมร่างกายเราเป็นไงอ่ะไฟนี้คิดว่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เทียบกับไฟก่อน ร่างกาย
ไฟก่อนไฟก่อนเพิ่งได้หายใจไฟนี้ได้หายใจมาแล้วครั้งนี้น่าจะดีกว่า
โอ้ยโอ้หน้าตาหล่อเหลาเลยอะปีนี้อายุเท่าไหร่ครับน้องชาย
สิบเจ็ดครับ
สิบเจ็ดปี น้ำหนักเวทนี้เป็นไงอ่ะคิดว่า
ก็สบายสบาย
สบายสบาย เสี่ยฟิวบอกอะไรกับเราก่อนชกมั่ง
ก็บอกทำให้เต็มที่ครับ
อืมมีอาชีพไหมอ่ะ
มีครับ
มี
ครับ
อยาก ฟังเป้าหมายของเราหน่อย เป้าหมายการชก ไฟนี้เป็นยังไง
ก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
อืม เอฟ ซี แฟนคลับบอกว่าเรามีลุ้นที่จะเป็น นักชกมวยดีเด่นเหมือนกันเป็นไงความรู้สึกของเรา
ก็ดีใจครับไม่คิดว่า
อืม
เด็กมันหน่อยอย่างผมจะได้มาขนาดนี้เนี่ย
อืม
ก็นี่
คิดไหมว่าอายุเท่านี้มาถึงตอนนี้แล้ว
ก็ ดีใจครับ
อืม
ไม่คิดว่าจะมาถึงจุดจุดนี้ได้ครับ
อืมอยากขอบคุณใครบ้างครับน้องชาย
ก็ขอบคุณเสี่ยฟิวแล้วก็อาจารย์ทองมงคลครับที่ดูแลมาอย่างดีครับ
อืมอ่าสุดท้ายฝากกับ เอฟ ซี หน่อย
ก็ฝากติดตามผลงานนะครับไฟต์นี้จะทำให้เต็มที่
โอเคครับขอให้สมดังหวังเป้าหมายครับน้องชาย อ่ะไปรถต่อครับ นะครับเพชรศิลา วอุรชาครับนักชกรูปหล่อครับ ถือว่าเป็นนักชกที่มี เอฟ ซี มากในเวลานี้ครับของค่ายมวยวออุรุชาครับเสี่ยฟิลก็จัดให้ครับวันนี้บอกว่า ทีเด็ดเลยเสี่ยฟิลผมได้คุยเมื่อคืนเสี่ยฟิลบอกว่าลองได้นะครับ ถ้าเป็นรองให้รองครับหน้ารองครับลองขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมครับในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปฟัง ทัศนคติครับของผู้ช่วย ตอนนี้ก็เหลือเพชรศิลาครับเพชรศิลาวออุรุชาครับแล้วก็เหลือบังลังเงินครับ เหลือบังลังเงินอยุทธชัยครับที่ยังทำการลดยังไม่เสร็จครับ ส่วนรายที่เหลือครับก็ทำการลดน้ำหนักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ แสนเก่งก็ ร้อยสิบจุดหกครับลดจุดหกพายเงินร้อยสิบสองจุดสี่ลดหนึ่งจุดแปดครับคู่แรก ธนูทองครับกับเพชรชลธารครับร้อยสิบแปด ก็ทำได้ตามพิกัดครับแล้วก็นพเก้ากับนิคมครับ นพเก้ามาร้อยสามสิบหกส่วนนิคมมาร้อยสามสิบเจ็ดจุดสี่ เพชรศิลากับโชคพลานครับอย่างที่เรียนไปครับร้อยสิบหกจุดสี่ลดจุดหนึ่งจุดสี่ครับแล้วก็โชคพลานร้อยสิบห้าจุดสี่ลดจุดสี่ ส่วนช่วงหลังครับยอดชิงชัยกับบลังเงิน ก็มาแล้วกันคนละเล็กน้อยแล้วก็มังกรทองกับเซอร์ซอส ร้อยสามสิบสามครับเพชรศักดากึกก้องมรดกเพชรปิ่นเพชรครับคู่นี้ก็น่าติดตามรับชมเดี๋ยวเรามาฟังทัศนคติครับ นะครับ มาดูผู้ช่วยคนแรกก่อนครับสวัสดีครับพี่น้อยครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับของพี่ยินดีครับผมสวัสดีครับผม
เป็นไงครับบรรยากาศการชั่งน้ำหนักวันนี้
เมื่อเช้าก็เกินกันไม่เยอะนะครับคนละนิดคนละหน่อยก็
อืม อืม
มืออาชีพนะฮะ
อืม
ตอนนี้ช่างเหลืออยู่ประมาณ สามสี่ คนก็เสร็จแล้ว
อืม
วันนี้ก็ถือว่างานจบเร็วนะครับผม
อืม
ขอบคุณทีมงานขอบคุณสตาฟเทรนเนอร์ทุกๆค่ายที่ที่ที่ทำการบ้านมาดีนะครับผม
อืม อืม ขอเด็ดๆเลยวันนี้ครับสามตัวครับผม
อืม สามตัวนี้นี่ตั้งก่อนที่จะถามผมถามคนนี้ก่อนมานี่ดิ นี่ครับ ข้ามศึกเรียกว่าเอามวยมาสร้างสีสันครับทีมงานของเสี่ยแขกพีเคครับนี่ครับ
อ่า
ออมสินสิทธิ์กลอิมครับ
อืม
เรียกว่าเป็นมวยเงินแสนในอดีตวันนี้ก็คุมของ ก็ต้องสองคนเลยบอกมาแล้วของของพี่แขกครับ
มีใครบ้างครับ
อ่า
มี เอ่อ
เจ้า
ไอ้
ปังตอโชคพันล้าน
เทพโชคพันล้านแล้วก็
อืมอ่าโชคพันล้าน แล้วก็ยอดชิงชัย
ยอดชิงชัยครับ
อ่ะเริ่มตั้งแต่ยอดชิงชัยก่อนเลยครับร่างกายเป็นไงเนื้อตัวที่อยากดูแลมาครับผม
ครับผม
ก็ เต็มร้อยทุกตัวครับวันนี้ <laughs> พูดง่ายๆเลยว่า
<laughs>
มามาแกร่ง
เต็มร้อยทุกตัว
เอ
มากทีมงานพี
ใช่ครับ
เค
อ
นะฮะ
ครับ
แล้วความรู้สึกเป็นไงข้ามศึก
ที่
มา
มาเจอกับเพชรยินดีวันนี้พีเค
ก็ ก็ทางเจ้านายเขายินดีที่จะพลาดอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> ต้อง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 เจ้านายครับ
อ่านี่ครับ ขอบคุณเสี่ยแขกแหละที่มาสร้างสีสันครับพี่ยินดีนะครับวันนี้ก็ยืนคุมอยู่ว่าคู่ชกยังลดน้ำหนักไม่ลงก็ฝากครับผมชอบวันนี้ชอบมวยเสี่ยแขกสองคน
เออ อืม อืม
นะครับยอดชิงชัยกับโชคพันล้าน
อืม
นะครับผม
ขอสุดท้ายเลยอย่าบอกใครนะ
หมายถึงอีกตัวหนึ่งใช่ไหม
อืม
ของนอกครับเซอร์ซอส
เออ
อย่าบอกใครนะเซอร์ซอส
เออ ขอบคุณครับนี่ครับ
ครับผม
พี่น้อยบ้านโป่งครับผู้ช่วยศึกเพชรยินดีครับก็ แกข้อมูลเยอะนะพี่น้อยอ่ะใครไม่รู้ข้อมูลนี่ไปถามแกได้เลยครับ ข้อมูลนี่เป๊ะเลยรู้ทุกอย่างครับ แกนี่สืบยันมุ้งเลย อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศครับนี่ครับชกพรุ่งนี้ครับศักดิ์สิทธิ์เล็ก ศักดิ์สิทธิ์เล็กชกพรุ่งนี้นะครับ เหลือใครลดไม่เสร็จอีกครับก็อย่างที่เรียนไปครับเพชรศิลา เอาหาเลย
ของลดน้ำหนัก
ครับนิคม วันดีเกษตรครับหรือว่าช่างนุ่นครับผมให้ดูข้างบนนะครับนู่น
ผ่านครับ
แล้วก็มาดูนี่ครับร้อยสามสิบหกจุดสี่ครับผม
ขาดหก
นายสมสถิตอัธบุตรสวัสดีครับ ก็สวัสดีที่มาติดตามรับชมนะครับ
เกงในเลย ขาดสองอ้าว
อันนี้ก็
ผ่านอนุทอง
ธนูทองครับช่างนุ่นศรีสะเกษร้อยสิบเจ็ดจุดแปด อ่ะไปที่พี่น้อยแล้วมาถึงอีกคนหนึ่งครับนี่ครับคนนี้ไม่ถามไม่ได้เลยนะ พี่เนาโคราชผู้ช่วยศึกเพชรยินดีอีกคนหนึ่งครับสวัสดีครับพี่เนาครับ
ครับผม
วันนี้ไม่พลาดแน่นอนนะ
โอ้วันนี้ วันนี้มวยคู่ขี้มาก
อ่า
มวยวันนี้มวยคู่ขี้มากมวยสนุกและทุกคู่
อืม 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 ใช่ไหมขอมวยรักมวยชอบในใจของพี่เน่าโคราชหน่อยครับผม วันนี้
ถ้าชอบ
ดูข้อมูลอยู่นะครับ
เดี๋ยวขอดูนิดนึง มวยชอบ อยากลองอยากลองปิ่นเพชรนะ
ลองปิ่นเพชรศิษย์เจ๊แดงหรือว่าบัญชาเมฆนะครับ
ครับ
เพชรศิลายังไม่ผ่านนะครับเพชรศิลา
เพชรศิลาเหลืออยู่จุดจุดหก
อืม
แล้วก็ เพชรศักดาตัว
เพชรศักดานะครับผม
เขาคือกล้องฝีมือดีแต่ว่าไม่ค่อยทน
แล้วก็กึกก้องด้วย
ไม่ไม่เขาต่อยก็คือกล้องเลย
อ๋อ
แล้วแถมให้ตัวมังกรทองไปปลายต่อยฝรั่ง
มังกรทองนี่ครับเพชรศักดาหมอราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง มังกรทอง
มราชภัฏสุรินทร์
อ่า
เพชรศักดาม
เพชรศักดาหมอราชภัฏสุรินทร์นี่ครับเนาให้ ที่ต่อยกับกึกก้องนะ เอฟซีครับช่วงสองนะ
ครับ
แล้วก็ปิ่นเพชรสิเจแดงหรือว่าบัญชาเมฆ เด็ดแน่นอนนะครับ
พูดถึงว่า จะให้เด็ดมวยวันนี้คู่ มวยนะแต่เป็นมวยชอบเฉย
อืม
มังกรทองก็ไปปลาย
มังกรทอง
ต่อยต่อยฝรั่ง
ครับผม
สามตัวนี้
ครับขอบคุณมากครับ เนี่ยครับก็ ไปลุ้นตามนะครับลุ้นตามลุ้นเชียร์ครับ เอฟ ซี แฟนคลับครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมครับวันนี้ก็บรรยากาศการชั่งน้ำหนักครับก็อย่างที่เหลือครับมีเจ้าเพชรศิลา ตอนนี้ครับที่ยังทำการลดน้ำหนักอยู่ครับ มังกรทองกับธนูทองก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อย ลองขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมครับในวันนี้ครับอย่าลืมครับ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปครับทางช่อง ทู ฟอร์ ยู ครับหมายเลขยี่สิบสี่ครับแล้วก็ช่อง T Sport ครับหมายเลขเจ็ดเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ นครับ สองทุ่มครึ่ง เป็นต้นไปครับ แล้วก็ทางช่องททบห้าครับให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ติดตามรับชมครับ เราไปดู เทรนเนอร์คนเก่งของเพชรยินดีสักครู่ครับก่อนจากกันไปให้ทัศนคติกันเรียบร้อย อาจารย์สวัสดีครับ
ครับ
นะครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผม ก้องพิภพเพชรยินดีครับ
อาจารย์ก้องพิภพ
ครับแดนชูครับ
ควบคุมมา กี่คนครับไฟนี้
ห้าคน
ห้าคนมีใครบ้างครับ
มรดกเพชร นพเก้าวันมาริโอฉายแสง
อืม
เพชรเพชรพันล้าน
อืม วันนี้ชกกี่คนครับอาจารย์
สองคนครับ
เป็นไงผลการชั่งน้ำหนักตอนเช้าที่ควบคุมดูแลมา
ผ่านผ่านทั้งคู่ครับตอนเช้า
ผ่านทั้งคู่
ไม่ได้ลดไม่ได้เลย
อืม
มาพอดี
มาพอดี
แต่นพเก้าจะขาดนิดหน่อย
อืม หูเห็นเนื้อตัวนพเก้าดีมากเลยอาจารย์ไฟนี้เห็นการฟิตซ้อมน้องเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
ใช่ ซ้อมดี ซ้อมดีมาก ปั้มมาพวกเพชรมรกตมรดกเพชรหลังขาว
อืม มาอยู่ไฟแรกเป็นไงเด็กตั้งใจไหม
เด็กเด็กตั้งใจมาก ตั้งใจ
ตั้งใจ
ตั้งใจเสียก็ เสียก็ใช้ฟิสิกส์ของเสียแหละไปที่เดียคาริมี
อืม
ย้าย
แล้วมองเป้าหมายนพเก้าเป็นไงเห็นการฟิตซ้อมเขาแล้ว
อนาคตไกล
อนาคตไกลนะเวทนี้ด้วยเนาะ
ถึง ได้ได้เงินแน่
อืมได้ไง
ถึง ครับถึงแชมป์แน่ถ้าเด็กไม่ถ้าเด็กตั้งใจนะแต่เด็กไม่ดื้อตั้งใจมากบอกง่าย
อืม อืม แล้วอาจารย์เออแล้วอาจารย์ บอก สั่งสอนน้องว่าอย่างไรบ้างครับ
บอกว่าก็อยู่มาเราได้มาอยู่ที่ดีแล้วนะเพราะตั้งใจเอา
อืม อืม
อยู่ที่ตัวเราเองแล้วอยู่ที่ตัวเด็กเองด้วย
อืมอืม
ก็เสียเขาก็ ดูแลดีการ ซ้อมการอะไรก็ดีทุกอย่างอ่ะอยู่ที่ตัวเด็กอ่ะจะ
อืมอืม
ไม่เกหรอกเด็กคนนี้
อืม
บอกให้
ฝีมือ เป็นไง
โอเคทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยดีหมด
กระดูกกระเดี่ยวดีแล้ว
อืม
เหลือแต่ ดูไฟนี้มาสภาพร่างกาย
อืม อืม
ถ้าจะ
ถ้าสอบผ่านแล้วเป็นไงคิดว่า
ก็ ไปต่อไปก็
ไปเรื่อย
ครับก็
อืม
อัพอัพขึ้นไปเรื่อย
อืม
ขยันขึ้นไปเรื่อยมันก็ดีเองอ่ะ เด็ก
อืม
มีการตั้งใจของมัน
อืม อีกตัวหนึ่งครับอาจารย์
มรดกเพชร
อืมเป็นไง
ก็ซ้อมดีซ้อมมาตลอดแต่ว่าก็มาเปลี่ยนคู่ชกเฉยตามจริงจะชกกับ
อืม อืม
ไอเดนนาโพ
อืม
ก็เปลี่ยนเป็นปิ่นเพชรบัญชาเมฆของบัวขาว
อืม อืม
ก็คู่นี้ได้เสีย
อืม
ของเขาก็เป็นมวยเดินของเราก็ตั้งรับแต่อย่าถอยไม่หนีมากครับวันนี้
อืมอืม
สู้ทุกอย่าง
อืม
เด็กก็ตั้งใจมันก็ตั้งใจครับมรดกเพชร
อืมอ่ะบอก เอฟ ซี แฟนคลับเพชรยินดีคาเดมี่หน่อยครับผม
ครับก็ช่วยฝากเชียร์เป็นกำลังใจให้เด็ก ค่ายมวยเพชรยินดีด้วยครับจะทำหน้าที่ให้ดีสุดครับสำหรับ เอฟ ซี ครับ
โอเค
เย็นนี้ครับสองคนครับ ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมครับ ในวันนี้ครับก็อย่าลืมครับ สิบแปดนาฬิกาครับเรามีนัดกันครับทางช่อง ทู ฟอร์ ยู ครับ หมายเลขยี่สิบสี่ครับ มาดูครับเพชรศิลาวออุระชาครับผมลูกน้องของเซียฟิล นะครับผมให้ดูหน้าสดเลย
เพชรศิลาลดน้ำหนัก
ขึ้นตาช่างครับ
ขึ้นเลยขึ้นเลย แค่เก้า
ผ่านครับ
ผ่านเรียบร้อยครับนะครับเพชรศิลาก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มาติดตามครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยขอบคุณทุกคน เอฟ ซี ที่มาติดตามครับเรามีนัดกันวันทางช่อง ทู ฟอร์ ยู ครับก็ต้องขอบคุณทุกคนที่มาติดตามสวัสดีครับ